สวัสดีครับ วันนี้ ไม่ได้มาขาย แต่วันนี้จะมาติดตั้งครับ ติดตั้งในรถจริง รถผมเอง ตัวนี้ เป็น รุ่น Proton Exora เนาะ ตัวนี้วางแผนไว้ว่า จะทำเป็นรถแคมปิ้งเล็กๆ ตัวนี้ที่ผมจะติดตั้งนะครับ ก็จะเป็นรุ่นT2000 ไม่รู้เพื่อนเห็นไหม นี่ครับ T2000 คร่าวๆ ตัวนี้ เป็นกระแส 12 โวลต์เนาะ แล้วก็ การกินไฟอยู่ที่ 40-50 แอมป์ วางแผนไว้ว่าจะใส่แบตลิเธียมอยู่ประมาณ 360 ไม่ 320 กับ 306 อยู่ประมาณนี้ดูว่าเราจะหาตัวไหนได้บ้าง กะเอาไว้เวลา ไปเที่ยวไหนเนาะ ไปเจอที่เขาไม่ให้สตาร์ท เราอยากจะเย็นหน่อยร้อน เปิดตัวนี้ เปิดแอร์ตัวนี้ วางแผนไว้ว่าจะใส่ เป็น DC to DC ให้มันชาร์จ จากตัวกระแสรถ ให้มันลงแบตลิเธียมอยู่ประมาณสัก 20-22 แอมป์พอละ เวลาเราจอดนอนจอดอะไรก็ใช้ตัวแบตเตอรี่ตรงๆ คร่าวๆก็ ที่เริ่มงานแล้วก็จะเป็น แกะหลังคาเรียบร้อย ตัวเนี้ย ผมจะเอาอยู่ลักษณะนี้อยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณช่วง โค้งที่1ตัวนี้ ตัวแอร์นี่ผมจะไว้เหมือนเดิมครับรถผมจะเป็นแอร์2ชุด แต่ชุดเนี้ยต้องสตาร์ทเครื่อง ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ชุดนี้ต้องสตาร์ทเครื่องชุดใหญ่หลัง กับชุดหน้ามันพ่วงกันต้องสตาร์ทเครื่อง ตัวแบตเตอรี่ผมจะตีเป็นกล่องไว้ด้านล่าง ตัวนี้ โอเค เรามาดูตัวแอร์ก่อนเลย ตัวแอร์เนี่ยเป็น 12 โวลต์เนาะกินกระแส 50 อัตราการแลกเปลี่ยนน้ำยา อากาศเนาะอัตราการแลกเปลี่ยนอากาศไปถ้าเป็นลูกบาศก์เมตรก็อยู่ประมาณ 450 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ตัวนี้มีฟังก์ชันพิเศษก็คือ สามารถปรับกระแสให้มันตัด กี่โวลต์ก็ได้อยู่ต่ำสุดจะอยู่ที่ 9 โวลต์เนาะ ถ้าเป็นรถใช้รถบ้านรถนอนพวกนี้เขาจะปรับกระแสต่ำหน่อยเพื่อเวลา กระแสเขาตกแอร์จะไม่ตัด ถ้าเปรียบเทียบกับรถแอร์รุ่นอื่นๆน่ะ 12 หน่อยๆมันก็ตัดละตัวนี้ปรับตั้งได้จนถึง 9 โวลต์ ส่วนผมชอบรุ่นในตัว T2000 นี่ก็คือ1มันแบน ตัวรถผมเนี่ยต้องตัดคีบนี้ออก เพราะว่ามันจะไปติดกับ แหลกหลังคาเนาะ ตัวแอร์จะยาวอยู่ที่105 เซน แต่ถ้าตัดคีบออกแล้วเหลือ80กว่า วัดดูละ ต้องได้ ตัดคีบตัวนี้ ตัวนี้ตัดได้ตัวนี้จะเป็น แผ่นขึ้นมาซ้ำขึ้นมาอีกตัวนี้หนึ่งทีหนึ่ง ด้านคีบด้านข้างตัดออกได้หมด จะเหลือช่องน้ำไว้หน่อยนึง ให้เขาผ่านรางน้ำรถเลย เดี๋ยวถ้า เริ่มติดตั้งผมก็จะทำคลิปไว้เรื่อยๆ โอเคขอบคุณครับคร่าวๆก็มีเท่านี้ ตัวนี้คือ ตัวด้านใต้นะครับด้านใต้ อาจจะเป็นอย่างนี้ จะมีฝาครอบอีกชิ้นหนึ่งอยู่ตรงนู้น ที่ผมวัดดูแล้วนะครับที่วางแผนไว้ว่า เราจะตัดช่องลมยังไงนะ ตัวเนี้ย หลังคารถผมเป็นหลังคารถ แบนค่อนข้างจะแบน น่าจะได้ตัดโฟมลงมาอีก เต็มที่ก็ไม่น่าจะเกินสัก มาไม่ทัดหน่อย ไม่น่าจะเกินไม่น่าจะต่ำกว่า3 นิ้วนะครับถ้าต่ำกว่า3 นิ้วนี่ เดี๋ยวโฟมมันจะขาดเนาะขามจะลอย เวลาดูดอากาศจะดูดอากาศตัวนี้ออกมาด้วย ตอนนี้ก็มาถึง ขั้นตอนตัดแบบนะผมจะตัดแบบก่อน จะได้รู้ว่าเราต้องเจาะตรงไหนบ้าง โดยหลักแล้วคือผมจะเอาขาน็อตตัวนี้4 ตัว เป็นศูนย์กลางมัน อ่ะนี่อีกเคาะนี่ อีก4 ตัว ตัวนี้ขาน็อตยึดหลัก โอเค หลังจากที่เราได้จุดแล้วนะครับ ตัวนี้ ผมจะตามเส้นนี้เลย คือผมจะ วางแผนว่าจะเจาะตรงมุมนี้ มุมนี้ แล้วก็ลากยาวมามุมนี้ คร่าวๆนะครับคร่าวๆเดี๋ยวแป๊บนึง คร่าวๆที่ผมจะเจาะนะ อยู่ประมาณ 15 นิ้ว คูณอยู่ 19 นิ้ว เพื่อที่จะให้รูตัวนี้ เข้าไปอยู่ในรถ เนาะ เห็นไหมครับ 15 คูณ 19 นิ้ว ตัวนี้จะเป็นรู ฝั่งอากาศเข้า ตัวฝั่งอากาศออกจะเป็น2 พอร์ตหมด ซึ่งจะได้เดี๋ยวได้แต่งตัว โฟมนี่อีกทีหนึ่ง โอเคไปลุยกันต่อ จากที่เราเจาะหลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นซีลกันน้ำเนาะ เดี๋ยวเราจะต้อง ใช้ซิลิโคน ผมว่าจะต้อง ซ้ำอีกชั้นหนึ่งนะ โอเค ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับเพื่อนๆใกล้แล้ว โอเคครับหลังจากที่ เราได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ด้านบนเรียบร้อยแล้ว ด้านบนก็รอแต่จะเติม น้ำยาแอร์แวกระบบ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านบน ด้านล่างก็จะเป็น ลักษณะนี้อาจจะมีคานยึดนะครับคานยึดตัวนี้ พาไปดูข้างหลัง นี่มีคานยึดเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะต้องใส่ แผงตัวนี้ปิดอีกทีเราต้องเจาะไอตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวเนี้ย พรมหลังคาโอเคพรมหลังคา นี่ก็พร้อม งานต่อไปก็จะเป็น ใส่แผงแอร์เนาะ ของผมจะต้องได้ตัดคีบ ตัวเนี้ย ความยาวเขาอยู่ประมาณ105 เซนนะครับแต่ว่าผมตัดคีบเหลือประมาณ80กว่า ก็ยังต้องย้าย ราวหลังคาตัวนี้อยู่ดี ตอนนี้ทำการย้ายเรียบร้อยแล้ว ยังไงจะเดี๋ยวอัปเดตให้ดูทีหนึ่ง โอเค วันนี้ จากการที่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับด้านใน โอเค ด้านนอก ระบบน้ำยาติดลบละตัวนี้มาจากโรงงานเขาจะแว็กมาให้เรียบร้อย ถึงขั้นตอนการ อัดน้ำยาแอร์เนาะ ใช่เธอนะ น้ำยาแอร์ตัวนี้เป็นน้ำยาแอร์กระป๋องนะผมจะใส่อยู่2กระป๋องเท่านั้น ไม่เยอะ พวกนี้น้ำยาแอร์มันจะโมเลกุลคนละอย่าง เปิดเข้าไป ไล่อากาศออกก่อนนะครับ ก็เปิดเลย เวลาชาร์จน้ำยาแอร์ก็คว่ำกระป๋องลง เขาจะใช้อยู่600ถึง650กรัมนะครับน้ำยาแอร์ โอเค กระปุกแรกหมดผ่านไป เดี๋ยวผมจะเปิด ระบบก่อน เพื่อที่จะเติมกระปุกต่อไป โอเคคอมทำงานละ นี่เราก็ชาร์จตัวที่2เข้าไปเลย ดูฝั่งถ้าเป็นอุณหภูมิห้องปกตินะครับฝั่งความร้อนอย่าให้มันเกิน180นะครับ ชาร์จอยู่ประมาณ2กระปุกนะครับ ไหนเริ่มเย็นมาละ โอเคเราไปดูด้านในกันดีกว่า มาเริ่มเย็นท่อเย็นแล้ว มาเราไปดูด้านในครับ ตัวนี้ถ้าเราจะเปิด ตัวนี้ถ้าเราจะเปิดนอนเนาะ ก็เปิดเบอร์หนึ่งก็ไม่ได้เสียงดังอะไรมากมาย เฮ้ยเย็นละ ครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รูปร่างลักษณะก็อยู่ประมาณนี้ ตัวนี้รถไม่ได้สตาร์ทนะครับแต่ว่าผมใช้แบตลิเธียมขนาดเล็กเนาะตัวนี้ยังมีอยู่ ประมาณ 80 แอมป์ ส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยผมจะรอไอตัวใหญ่อยู่300กว่าแอมป์อยู่เพอๆ ผมน่าจะใช้ใหญ่กว่านั้นเพราะว่าผมจะ เจาะด้านหลัง ทำเป็นกระเป๋า ห้อยอยู่ด้านท้ายเลย โอเคเรามาทดสอบกันดีกว่า อุณหภูมิห้องตอนนี้อยู่ที่ 33.7 องศานะครับ รถไม่ได้สตาร์ทเนาะ เปิดเลย เริ่มเย็นมาละ เริ่มหายใจสะดวกละ ตัวนี้จะปรับโวลต์ต่ำได้นะครับ เหมาะรถบ้านรถนอน นี่ได้10ลงไปได้จนถึง9โวลต์เลย ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะ อุณหภูมิตอนนี้ลงไปเรื่อยๆครับลงเรื่อยๆ โอเคเห็นไหมลงเรื่อยๆตัวนี้จะค่อนข้างช้าหน่อยนะครับ ลงเรื่อยๆ เดี๋ยวรอแบตเตอรี่เดี๋ยวผมรีวิวให้อีกทีหนึ่งว่าแบตเตอรี่นี่กี่แอมป์ เขาจะ เปิดได้กี่ชั่วโมง นี่ผมต่อคร่าวๆสายก็ยังไม่ได้ พันสกอตเทปด้วยนะครับ <laughs> เริ่มเย็นมาแล้วเนาะเย็นแล้วนะ ลงเรื่อยๆอุณหภูมิลงเรื่อยๆเห็นไหม31.9 31.8ลงเรื่อยๆเริ่มเย็นมาแล้ว ประมาณนี้ผมว่านอนสบายละ31.6ความรู้สึกตอนนี้ เย็นขึ้นเรื่อยๆ ในรถเริ่มหายใจสบายครับ ความชื้นอยู่ประมาณ 53% โอเคนะ โอเคลงเรื่อยๆครับลงเรื่อยๆลงไวอยู่นะครับองศา ลงเรื่อยๆ ลงเรื่อยๆครับ ความชื้นก็ อยู่ที่ 50% ลงเรื่อยๆลงแบบเห็นๆนะ ไม่ได้แบบ มานั่งเฟกว่า มันลงเท่าไหร่นะผมจะไม่ตัดวิดีโอนะครับสุดท้ายนี่จะไม่ตัดละ นี่จะลงเรื่อยๆครับ เย็นแล้วนอนได้แล้วนะเนี่ยเย็นละ ลงไวอยู่นะอุณหภูมิลงไวอยู่ ส่วนอุณหภูมิหน้า เครื่องตัวนี้ อุณหภูมิหน้าเครื่องตอนนี้อยู่ที่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ16 องศา ตัวนี้มันมีวัดอุณหภูมิเลยนะ 16 องศา 5.9 มีอุณหภูมิหน้าเครื่องนะครับ 6 โอเค เดี๋ยว มาดูอุณหภูมิตัวนี้ 30.4 ครับ 30.3 จะลงเรื่อยๆ ตัวเนี้ย เดี๋ยวรอผมได้แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมเนาะเป็นตัวใหญ่ๆหน่อย เดี๋ยวผมจะมา รีวิวให้ดูว่าผมใส่แบตกี่แอมป์ผมจะนอนได้กี่ชั่วโมงเนาะ โอเค ตอนนี้อุณหภูมิด้านนอกก็ ไม่มีแดดนะครับ ไม่มีแดด อุณหภูมิก็ลงเรื่อยๆ 30.0 เย็นละ เย็นสบายละ 29.9 ลงไปเรื่อยๆครับ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เราจะมี เริ่มเย็นละ ตัวนี้มีทริคเล็กน้อยนะครับ เวลาติดตั้งเนาะ ช่องที่เราตัด ไอตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวแผงด้านบนเนี่ย ตัวแผงหลังคาเนี่ย ตัวเนี้ย เวลาเราตัดน่ะ เราต้องหาโฟมอัดให้มันเป็นช่องนะครับ ถ้าเราไม่หาโฟมอัด ให้มันเป็นเฉพาะช่องของมันน่ะ มันจะดูดความร้อนด้านในหลังคาเนี่ย ด้านในหลังคาเนี่ยจะดูดความร้อนลงมาหาเราหมดเลย แล้วก็อุณหภูมิที่ได้จะไม่เท่าไหร่ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ